ท่านผู้ชมครับโดยปกติแล้วเวลาที่เราเข้าไปในปั๊มน้ำมันเราก็นึกถึงแต่น้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงก๊าซเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ที่ปั๊มปตท.บางนาตราด เขาไม่ได้มีแค่น้ำมัน และก๊าซเท่านั้นแต่เขายังมีไฟฟ้าที่ผลิตได้เองอีกด้วยครับ
ปั๊ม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 โอ้โห โน่นก็ปั๊มนี่ก็ปั๊มปั๊มเยอะแยะไปหมดเลยครับดีนะครับเนี่ยที่อาจารย์บอกไว้ก่อนว่าเป็นปั๊มน้ำมันที่บางนาตราดกมสิบสี่อ้าวแล้วไหนล่ะครับอาจารย์เขาผลิตไฟฟ้ากันตรงไหนล่ะครับเนี่ยมองทางไหนทางไหนก็เห็นแต่เขาเติมน้ำมันกันอยู่เนี่ย ใครพอจะบอกผมได้บ้างล่ะครับ
บนหลังคาสถานีบริการน้ำมันของเราเนี่ยนะครับจะมีแผงโซลาร์เซลล์ วางเรียงรายกันอยู่ สองร้อยสี่สิบสาม แผ่น นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สี่สิบสาม กิโลวัตต์นะครับเมื่อแสงอาทิตย์เนี่ยส่องมากระทบแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยนะครับก็จะผลิตผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า
โอ้โห โซลาร์เซลล์มีตั้งสองร้อยสี่สิบสามแผงเชียวหรือครับผลิตไฟฟ้าได้ตั้งเยอะแยะถึงสี่สิบสามกิโลวัตต์เลยทีเดียว ประมาณ หกพัน หน่วยเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าไฟฟ้าที่ผลิตได้เป็นกระแสไฟฟ้าแบบตรงเพราะฉะนั้นต้องทำการแปลงให้เป็นกระแสไฟฟ้าสลับซะก่อนจึงจะนำไปใช้ได้ครับ ตัวรับและจ่ายกระแสไฟฟ้าจะอยู่บนหลังคาคลุมเกาะจ่ายทั้งหมด โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้เขาก็จะนำไปใช้ในปั๊มนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นหัวจ่ายน้ำมันที่เราเห็นกันอยู่นี่หรือแสงสว่างภายในปั๊มแล้วก็ยังนำไปใช้ในสำนักงานของปั๊มอีกด้วยนะครับอ่ะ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  นอกจากจะผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้เองแล้วในส่วนที่เหลือจากการใช้ยังสามารถขายคืนให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วยนะครับเพราะปตท.เป็นบริษัทน้ำมันรายแรกและรายเดียวที่จดทะเบียนเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนขนาดเล็ก และสามารถจำหน่ายไฟฟ้าส่วนที่เหลือใช้ให้กับการไฟฟ้าได้ครับ วะวะว้าวได้ยินมาว่าโครงการนี้ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เราก็ส่งเข้าไปประกวดในเรื่องของโครงการ Thailand Energy Award นะครับของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานนะครับในประเภทพลังงานทดแทน ซึ่งเราเนี่ย เป็นเป็นเป็นบริษัทเดียวนะครับในพลังงานทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหน่วยผลิตไฟฟ้าที่เล็กที่สุด และนำมาขายได้ด้วย เราได้รับรางวัลตรงนี้ครับ
ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติ นอกเหนือจากการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ปตท.ยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสเรียนรู้ทางด้านพลังงานให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะมีกลุ่มคนที่สนใจ มาแวะเวียนศึกษาดูงานที่สถานีบริการปตท.บางนาตราดกมสิบสี่อย่างสม่ำเสมอเลยล่ะครับ
ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า และหันมาใช้พลังงานทดแทนกันมากๆนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยโลกของเราได้มากนะครับ
การที่บริษัทพลังงานมีการนำพลังงานทดแทนมาใช้ ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมทางหนึ่ง และถ้าหากทุกคนตระหนักถึงการใช้พลังงานอย่างรู้ค่าแล้ว ก็จะทำให้เรามีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน